หญิงแกร่งแห่งล้านนา เจ้าหญิงฟองแก้วล้านนา เหตุที่ทรงหย่าขาดกับสามีเพราะไม่ยอมแต่งกายแบบชาวสยาม เจ้าหญิงฟองแก้วเป็นธิดาในเจ้าน้อยบัวละวงศ์ ณ เชียงใหม่ พระบิดาถวายให้ตามเสด็จพระราชชายา เจ้าดารารัศมีตั้งแต่ยังเล็กจึงใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในตำหนักของพระราชชายา ในพระราชวังจนเติบโตเป็นสาวรุ่นงดงาม เมื่อเข้าสู่วัยสาวด้วยความงามอันเลื่องลือของเหล่าข้าหลวงนางในตำหนักพระราชชายาที่แต่งกายงามแบบชาวล้านนา คือนุ่งซิ่นผมยาวเกล้ามวยทั้งยังเล่นดนตรีและร่ายรำได้งดงามอ่อนช้อย จึงไม่พ้นที่จะมีบุรุษมาสนใจและมอบความรักให้ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นเหล่ามหาดเล็กน้อยใหญ่ไปจนถึงเสนาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เจ้าหญิงฟองแก้วเองก็เช่นกัน โดยเริ่มจากเจ้าจอมมารดาชุ่มได้มาสู่ขอเจ้าหญิงให้แก่พี่ชายของท่าน แต่พระราชชายาทรงปฏิเสธด้วยทรงม